สวัสดีค่ะ อุ๋มพิรดีนะคะ จากบ้านพิลาทิสค่ะ วันนี้นะคะ อุ๋มก็จะชวนมา move ร่างกายกันนะคะ เพื่อสร้างความคล่องตัวนะคะ แล้วก็สร้างความยืดหยุ่นนะคะ ให้กลับคืนสู่ร่างกายของเรานะคะ ก็จะทำให้เราเบาตัวมากขึ้นนะคะ ใครที่รู้สึกว่าหนักๆตัวขยับไม่ค่อยได้นะคะ อึดอัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เซสชันนี้เหมาะเป็นอย่างมากนะคะ หรือบางคนที่เพิ่งเดินทางไกลๆมาเช่นนั่งรถนะคะ ขับรถนานๆ นั่งเครื่องบินนานๆนะคะ หรือว่าคนที่ เพิ่งฟื้นไข้นะคะ และต้องการกลับมารีเซ็ตร่างกายตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะเริ่มกันเลยค่ะนะจากการนั่งสมาธิ <laughs> นั่งขัดสมาธิอย่างนี้ก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ เอามือขวาของเราไว้ด้านข้างลำตัวนะคะ เราจะหายใจเข้ายกมือซ้ายขึ้นนะคะ ยืดตัวให้สูง หายใจออกค่ะ โค้งไปทางขวา นะคะ หายใจเข้าค่ะ ยืดกลับ หายใจออกวางแขนซ้ายลง หายใจเข้ายกมือขวาขึ้น ออก ยืดสีข้างของเรานะคะ จากตรงนี้นะคะ พยายามตัวอย่าบิด หายใจเข้า reach up นะคะ ไปถึงท้องฟ้า หายใจออก return อีกหนึ่งครั้งค่ะ เข้า ทำช้าๆ หนึ่งลมหายใจนะคะ Breathe in breathe out open up เข้า reach and return ต่อไปนะคะ ยกมือทั้งสองข้างของเราขึ้นตรงนี้นะคะ ระวังคอบ่าไหล่ หายใจเข้าเราจะทวิสต์บิดไปทางซ้าย หายใจออกวางมือลง หายใจเข้านะคะ กลับมาตรงกลาง ออกค่ะ in ก้นอุ๋มนะคะ ก็จะหนักติดพื้นไว้นิดนึงนะคะ เหมือนเราพยายามดึงกระดูกสันหลังของเราให้สูงขึ้นจากพื้น และ return กลับมาค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะ นอนหงายลงไปนะคะ แล้วก็โค้งลงไปค่ะ ชันหัวเข่าไว้นะ ค่ะ ขาแยกนะคะ เท่าความกว้างของสะโพกให้อุ๋มนะคะ ชันขาไว้ให้ขากระดูกขาของเรา สี่สิบห้า องศานะคะ จากตรงนี้นะคะ เราจะเริ่มที่ขาซ้ายก่อนนะคะ อ่ะ ทิ้งขาซ้ายของเรานะคะ เราเปิดขาซ้ายออกไปทางด้านข้างนะคะ ทิ้งออก จากนั้นเหยียดขาซ้ายของเรานะคะ ให้ไกลออกจากตัว ยืดให้สุด จากนั้นนะคะ บิดโคนขาซ้ายของเราเข้ามานะคะ หาแกนกลางร่างกาย ดึงเท้าของเรากลับมาค่ะ หนึ่ง เราเรียกว่า hip release นะคะ ท่านี้นะคะ เหยียดออก หมุนที่โคนขาของเรานะคะ สอง ท่านี้นะคะ ช่วยรีแลกซ์กล้ามเนื้อนะคะ ข้อต่อสะโพกของเรานะคะ สาม ค่อยๆทำเนาะ ค่ะ บิดเข้ามาค่ะ สี่ จากนั้นเอาขาซ้ายของเรานะคะ พาดไว้เป็น figure four เลขสี่นะคะ ดันขาซ้าย กึ่งๆ ดันเข่าซ้ายออกไปให้ไกลจากตัวนะคะ แขนแขนของเรากางออกเป็น letter T นะคะ Thailand กางไปด้านข้าง ทิ้งสะโพกของเรานะคะ ไปทางซ้ายนะคะ และเอากลับมาตรงกลางค่ะ แล้วบิดไปทางขวานะคะ กลับมาตรงกลาง อีกหนึ่งครั้งนะคะ และกลับมาค่ะ จากนั้นวางขาซ้ายลงนะคะ เราจะ reverse hip release กันอีกหนึ่งครั้งนะคะ คราวนี้นะคะ หมุนสะโพกนะคะ หมุนให้โคนขาซ้ายเข้ามาหาด้านในร่างกายเรานะคะ และเหยียดขาของเราออกไปยาวๆ เปิด turn out ดึงเท้ากลับมาค่ะ อีกสามครั้งนะคะ หนึ่ง สอง นะคะ สร้างความคล่องตัวนะคะ ให้กับสะโพกของเราค่ะ turn in นะคะ แล้วเหยียดขาออก เปิด turn out ที่ข้อต่อสะโพก และงอหัวเข่าดึงกลับเข้ามาค่ะ นะคะ จากนั้นนะคะ เราเหยียดขาขวาของเราออกไปนิดหนึ่ง ดึงขาซ้ายเข้ามานะคะ เอามือขวาของเรานะคะ จับที่หัวเข่าซ้ายด้านนอกนะคะ เปิดมือซ้ายของเราไปด้านข้าง ทิ้งเข่าซ้ายของเราไปทางฝั่งขวานะคะ หันศีรษะไปทางซ้ายนะคะ twist open up กลับมาตรงกลางนะคะ หนึ่ง และไปอีกสอง ยืดตรงบริเวณหลังล่างของเรานะคะ กลับมาตรงกลาง และอีกหนึ่งครั้งค่ะ close return กลับมานะคะ ชันเข่าซ้ายไว้นะคะ และชันเข่าขวากลับมาอีกหนึ่งครั้งนะคะ เราจะ hip release ฝั่งขวานะคะ เปิดสะโพกขวาออกไปด้านข้างนะคะ แล้วเหยียดขาขวาของเราให้ไกลจากตัว turn in ดึงกลับนะคะ สอง นะคะ movement นะคะ เกิดขึ้นที่กระดูกต้นขาของเรานะคะ ในเบ้าสะโพกค่ะ จากนั้นนะคะ เอาขาขวาของเรานะคะ มาพาดเป็นเลขสี่นะคะ เปิดมือทั้งสองข้างออกไปเป็น letter T twist ไปทางขวา หนึ่ง กลับมาตรงกลางแล้วไปซ้ายนะคะ สอง ไม่รีบนะคะ เราทำตามลมหายใจของเรานะคะ และ return วางขาขวาไว้ขาทั้งสองข้างยังชันอยู่นะคะ เอามือกลับมาอยู่ด้านข้างเสื่อ คราวนี้นะคะ บิดโคนขาของเรานะคะ เข้ามาหา midline ลากขาขวาของเราออกไปค่ะ หนึ่ง turn out ดึงขากลับมา turn in นะคะ ลากขาออกไปค่ะ ให้ไกลจากตัว สาม รอบสุดท้ายนะคะ และ สี่ นะคะ จากตรงนี้เหยียดขาซ้ายนะคะ งอเข่าขวาเข้ามาจับเข่าขวาด้วยมือซ้ายนะคะ twist cross เปิดมือขวาออกไปด้านข้างนะคะ แล้วเรามองนะคะ ไปทางขวา กลับมาตรงกลางค่ะ หนึ่ง บิดสะโพกของเรานะคะ ไปทางซ้ายมองขวาค่ะ สอง ท่านี้นะคะ เราช่วยในเรื่องของความคล่องตัวบริเวณสะโพกนะคะ แล้วก็หลังล่างของเราด้วยนะคะ สาม ค่ะ โอเค นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะกลับตัวขึ้นมานะคะ เป็น all four position นะคะ โอเค จากตรงนี้นะคะ เราจะ cat cow นะคะ เก็บแก้มก้นนะคะ เก็บกระดูกซิสโบนของเราไปก่อนนะคะ โค้งจากหลังล่าง หลังกลาง หลังบน นะคะ และหายใจเข้าเหยียดออกไปค่ะ หนึ่ง หายใจออกค่ะ โค้งหลังล่าง หลังกลาง หลังบน ทิ้งศีรษะของเราลงไปนะคะ และหายใจเข้าค่ะ เหยียดตัวของเราออกไปให้ยาว ดึงหูของเราให้ไกลจากหาง รอบสุดท้าย จากตรงนี้กลับมาอยู่ตรงกลางให้อุ๋มนะคะ ตั้งจมูกเท้าไว้นะคะ ยกสะโพกของเราขึ้นนะคะ reverse V ค่ะ หนึ่ง เขย่งข้อเท้านะคะ กลับเข้ามาขึ้นสู่แพลงดันตัวออกไป หนึ่ง ยกสะโพกของเราขึ้นนะคะ reverse V เขย่งข้อเท้าค่ะ hinge ลำตัวไปด้านหน้า สอง power เล็กน้อยนิดเดียวนะคะ สาม อีกหนึ่งครั้ง หายใจออกเข้าสู่แพลง สี่ นะคะ และวางหัวเข่าของเราลงมาค่ะ จากนั้นนะคะต่อไปนะคะ เราจะเอาขาซ้ายของเรานะคะ ก้าวไปด้านหน้านะคะ ค่ะ เก้าสิบ องศานะคะ ขาซ้าย เก้าสิบ องศา ขาขวาของเราตรงนี้ก็ เก้าสิบ นะคะ อ่า มือนะคะจะวางไว้ที่เอวก็ได้เป็น option ที่หนึ่ง option ที่สองนะคะ มือประสานไว้ที่ท้ายทอยนะคะ ซึ่งอุ๋มจะทำเป็น option สองเนาะ โอเค จากตรงนี้นะคะ เราจะ hinge ลำตัวไปด้านหน้านะคะ lean เหมือนทะแยงไปด้านหน้า inhale Exhale หนึ่ง Breathe in ยืด ท่านี้เคลียร์ข้อต่อสะโพกนะคะ ตรงแถวด้านหน้าของเรานะคะ สอง สาม สี่ รอบสุดท้ายค่ะ ห้า จากนั้นวางมือซ้ายลงไว้ที่หน้าขาซ้ายนะคะ ยกมือขวาของเราขึ้น reach ให้สูงที่สุด Exhale ซ้าย bend และ return กลับมา จากนั้นเราจะเหยียด hamstring ฝั่งซ้ายกันนะคะ เอามือของเรานะคะ ประสานไว้ที่ท้ายทอยนะคะ อุ๋มอยู่ option สองเหมือนเดิมนะ จากตรงนี้นะคะ เราจะเริ่มจากการเหยียดหลังขาซ้ายนะคะ hinge หนึ่ง หลังเป็น straight back ไว้นะคะ ยืด ถ้าใครข้อเท้าไม่ flexible เรากระดกฝ่าเท้าได้นะคะ อ่า กลับมาตรงกลาง อีกสองครั้งนะคะ กลับมาอยู่ตรงกลางค่ะ วางมือขวาลงข้างลำตัวนะคะ วางมือขวาลงข้างเข่าขวานะคะ ยกมือซ้ายของเราขึ้น จากตรงนี้นะคะ เราจะ forward นะคะ rotate ลำตัวของเราไปหาพื้นหนึ่ง และ lift up อีกหนึ่งครั้ง return สลับข้างนะคะ อ่ะ ตั้งหลักกันนะคะ เดินขาขวาของเรามาด้านหน้า ค่ะ Hip flexor stretch ก่อนนะคะ ไป breathe in นะคะ lean อุ๋มก็จะ move ตั้งแต่หน้าขาของเราเลยเห็นไหมคะ หนึ่ง ไหล่ไกลจากใบหูค่ะ อย่าไปเกร็งคอบ่าไหล่นะ ห้า วางมือขวาเรานะคะ ไว้ที่หน้าขาขวายกมือซ้ายของเราขึ้นหายใจเข้า หายใจออกค่ะ ซ้ายเบน ยืดที่สีข้างฝั่งซ้ายของเราตั้งแต่สะโพกนะคะ ไปจนถึงรักแร้ของเราหรือรวมถึงแขน Return กลับมาค่ะ เหยียดแฮมสตริงนะคะ ขาขวาหนึ่ง เข้า สอง เข้า ยืด หลังขาของเราถูกเหยียดออกค่ะ รอบสุดท้าย กลับมาที่ เก้าสิบ องศาของเรา วางมือซ้ายนะคะ ขนานอยู่กับเข่าซ้ายให้อุ่มนิดหนึ่งนะคะ จากตรงนี้นะคะ reach มือขวาของเรานะคะ ไปที่ข้าง in line กับใบหู และ twist ลำตัวของเราคว่ำหาพื้นหนึ่ง ยืด come up เข้า หายใจออก rotate หายใจเข้า lift up นะคะ ขึ้นไปหาเพดานห้อง และตั้งตัวกลับมานะคะ จากตรงนี้เอามือของเรานะคะ วางไว้ที่เสื่อให้อุ่มนะคะ ถอยเท้าขวาของเรานะคะ ไปทางด้านหลังนะคะ เหมือน all four อีกหนึ่งครั้งนะคะ ตั้งจมูกเท้าของเราไว้ยกสะโพกของเราขึ้น เดินมือนะคะ กลับมาหาขาของเราค่ะ งอหัวเข่าค่อยๆ roll up นะคะ อันสุดท้ายแล้วนะคะ ท่าสุดท้ายนิดหนึ่งค่ะ เราจะยืนตัวตรงๆไว้นะคะ จากนั้นวาดมือขึ้นหายใจเข้า หายใจออกค่ะ หนึ่ง reach มือไปให้สุดนะคะ เท้าสูงไว้ สอง ค่ะ เป็นลักษณะของการเหยียด จากนั้นย่อหัวเข่าลง สาม ขึ้น ให้เรารู้สึกว่าเรามีแรงสปริงส่งจากพื้น สี่ ห้า และค่ะ และนั่นก็เป็นการออกกำลังกายนะคะ เพื่อสร้างความเหยียดยืดบริหารพังผืดรอบลำตัวของเราเลยนะคะ ก็สร้างความคล่องตัว สร้างความเบาตัวกันนะคะ ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ